สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มาแก้ปัญหาใหญ่นะคะ ให้กับพวกเรานะคะใน part ที่ 7 นะคะ part การอ่านเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เป็นแบบบทความนะคะ 1 บทความ 2 บทความ 3 บทความนะคะ หลายๆ คนบอกว่าพี่หญิงหนูทำข้อสอบไม่ทัน น้องอีฟบอกว่าครูคะอยากเรียนตัวต่อตัวค่ะได้เลยค่ะ เมื่อกี้พี่ก็เพิ่งออกจากคอร์สสดมานะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ชนะพลอ่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาใน part ที่ 7 แบบอ่านได้หน้าลืมหลัง มันคือยังไง ใช่ใน part reading ใช่ไหมคะ คือ part reading เนี่ยตรงที่ part ที่ 7 ที่เป็น 1 บทความ 2 บทความ 3 บทความนะคะ คือหลายๆ คนเนี่ยบอกว่าพี่หญิงหนูอ่านไม่ทัน หนูทำข้อสอบไม่ทัน บางทีการทำไม่ทันเนี่ยมันเกิดจากการโอเคหนึ่งก็คือทำ part ที่ 5 ไม่ทันแบบคิด เยอะนะคะ คิดเยอะใน part ที่ 5 ที่เป็น grammar อยากเรียนตัวต่อตัวครับ อยู่ระยองครับนะคะ ก็สามารถเรียนผ่านออนไลน์ที่เป็นตัวต่อตัวได้นะคะ ก็จะมีสวัสดีค่ะ ในบางทีเนี่ยการที่เราทำข้อสอบไม่ทันอาจจะเป็นการที่เราทำ part ที่ 5 เนี่ย จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ในต้องแปลข้อที่เป็นคำศัพท์แปลนานอย่างเงี้ยนะคะ หรือ part ที่ 6 เนี่ยกว่าจะอ่านจบบทเนี่ยก็คือช้าอย่างเงี้ย แต่ทีนี้เนี่ย part ที่ 7 นะคะน้องเนมมารายงานตัวแล้วครับ โอ้โห อ่ะอันนี้นะคะ ถ้าเป็น part ที่ 7 เนี่ยทำยังไงไม่ให้อ่านได้หน้าลืมหลัง หลายๆ คนบอกเอ้ยพี่หญิงหนูก็รู้แล้วว่าโจทย์ถามแบบเนี้ย พอไปหาคำตอบเนี่ย อ่านได้เสร็จแล้วอ่านเข้าใจละอ่ะเขาถามว่ายังไงนะ ลืมนะคะ หรือไปอ่านใน choice แล้วก็พออ่าน choice A B C D เสร็จปุ๊บ ข้อไหนคือคำตอบนะ ต้องกลับไปอ่านใหม่อีกนะคะ เวลาถ้าเราจะต้องกลับไปอ่านซ้ำอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเสียเวลาสุดๆ แล้วทำข้อสอบคือทำไม่ทันแน่นอน เพราะว่าใน part ที่เป็น part บทความนะคะ ยังไงก็ตามน้องๆก็ต้องทำข้อละ 1 นาทีอยู่ดี สมมุติ 1 บทความเนี่ย 1 บทความถาม 4 ข้อ น้องๆก็มีเวลาทำ4 นาทีในข้อนั้น 1 บทความถาม 5 ข้อ น้องๆก็มีเวลาทำแค่ 5 นาทีในข้อนั้น โอเคไหมคะ ดังนั้นวิธีแก้เลยนะคะ ในการที่จะทำยังไงให้อ่านแล้วไม่ใช่อ่านได้หน้าลืมหลังอ่านปุ๊บให้จำได้เลย ก็คืออ่านแบบมีเป้าหมายค่ะ นะคะ ดอกจันไว้เลยนะว่าต้องอ่านแบบมีเป้าหมาย เวลาน้องๆไปอ่านเนี่ย อย่าคิดว่าอ่านแค่ว่ามันแปลว่ายังไง แบบนั้นไม่ได้แบบนั้นไม่ได้แบบนั้นจะไปแบบอ่านไปให้มันผ่านๆไปอ๋อเข้าใจอ่านก็อ๋อเข้าใจเข้าใจแล้วไงต่อเข้าใจเข้าใจแล้วไงต่ออย่างเงี้ยมนยากรสวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันนานมาก โอเคก็ เวลาเราไปอ่านเพื่อที่จะอ่านแล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นยังไงเนี่ยยังไง ก็ทำไม่ทันนะคะแล้วน้องๆโอเคอ่านเข้าใจไปแล้วก็ลืม ประเด็นคือน้องๆต้องอ่านแบบมีเป้าหมาย พี่หญิงอ่านแบบมีเป้าหมายมันเป็นยังไง อันดับแรกต้องจำโจทย์ให้ได้น้องมิ้นสวัสดีค่ะมินนี่นะคะก็ หนูดูอ่านโจทย์ของแต่ละบทความนะสมมติหนูเจอบทความมาบทความหนึ่งอ่านโจทย์เลยสมมติโจทย์ถามว่าวัตถุประสงค์คืออะไร โจทย์ถามว่าวัตถุประสงค์คืออะไรดังนั้นเสียงในหัวน้องๆเนี่ยต้องเก็บไว้เลยเก็บไว้ในใจเลยว่า วัตถุประสงค์คืออะไรวัตถุประสงค์คืออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรเวลาไล่อ่านไปปุ๊บเนี่ยให้คิดว่าอ่านเนี่ยมันเจอจุดที่บอกว่าเพื่ออะไรหรือยัง โอเคไหมอ่านแบบมีเป้าหมายนะคะทนบอกว่าวันนี้สวยจังคุณครูนะคะขอบคุณค่ะอาจจะเปลี่ยนลุคนะคะว่าเปลี่ยนสีผม <laughs> ปกติผมทองนะคะอันนี้ผมดำ โอเค ก็คือย้อมหงอกนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ ก็อ่านแบบมีเป้าหมายสมมุติโจทย์ถามว่า มิสเตอร์จอห์น จะต้องไปเข้าร่วมงานอะไรสมมุติมิสเตอร์จอห์นจะต้องไปเข้าร่วมงานอะไรโจทย์ถามแบบนี้ดังนั้นเวลาน้องๆไปอ่านหาคำตอบเนี่ยไล่ดูทีละประโยคประโยคไหนที่มันพูดว่ามิสเตอร์จอห์นจะไปงานจุดๆงานจุดๆจะเกิดเมื่อไหร่คือเวลาหาคำตอบเนี่ยหาแบบมีเป้าหมาย น้องๆต้องคิดไปเลยว่า น้องๆต้องคิดไปเลยว่าน้องๆอ่ะต้องการอ่านเพื่อจะหาคำว่าอะไร อ่านเพื่อที่จะดูเรื่องอะไร นะคะ ก็คือ ต้องอ่านแบบมีเป้าหมายเลยแบบเป็นวิธีนี้วิธีเดียวห้ามหมายถึงว่าพี่หญิงคะอ่ะหนูอ่านโจทย์อ่าน choice เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยละหนูจะไปอ่านแล้วค่ะหนูจะเริ่มต้นอ่านละหยิบข้อความมาชี้ไปที่ข้อความแล้วไล่ไล่ไล่อ่านอ่านเสร็จแบบนี้ก็ลืมพี่ก็เป็นนะคะพี่ก็ลืมทีนี้แต่เวลาทำข้อสอบสติอ่ะสำคัญที่สุดเราต้องมีสติแล้วบอกกับตัวเองว่าตอนนี้เราอ่านเพื่ออะไรเนี่ย เรากำลังดูเรื่องอะไรอยู่เนี่ย เราอ่านแบบนี้เพื่อให้เข้าใจว่าอะไร ไม่ใช่อ่านแค่เข้าใจว่าเนื้อเรื่องเขาเขียนว่ายังไงนะต้องอ่านเพื่อให้เข้าใจว่าเนื้อเรื่องเขียนแบบนี้เพื่อที่จะตอบคำถามอะไร โอเคไหมคะ เวลาน้องๆทำอ่ะทำให้มันแบบมีเป้าหมายเลย อ่านให้มีเป้าหมาย รู้เลยว่าจะต้องอ่านเพื่อหาคำว่าอะไร ดังนั้นการอ่านโจทย์ก่อนสำคัญมาก น้องอ่านโจทย์ก่อน และจำโจทย์ไว้ในใจว่าโจทย์ข้อนี้ถามว่าอะไรนะ แล้วมันอยู่ในประโยคไหน ประโยคไหนที่เราไล่นิ้วผ่านไปแล้วมันน่าจะเป็นคำตอบ ก็เป็นอันนั้นเลย โอเคไหมคะ อ่ะ สรุปตามนี้นะ ถ้าใครยังแบบ เอ้ย ฟังแล้วก็พี่หญิงแบบมองไม่เห็นภาพหรือว่าหนูลองไปทำข้อสอบมาแล้วนะคะ ก็ยังอ่านช้าอยู่ดี อ่านแล้วก็ได้หน้าลืมหลังอยู่ดี ลองส่งรูปภาพแล้วก็ส่งคลิปตอนที่ตัวเองอ่านน่ะ มาให้พี่ดูได้ในเพจนะ ในข้อความส่งมาให้พี่ดูได้เลย เดี๋ยวพี่ช่วยไกด์ให้ว่าตรงไหนที่ทำให้หนูอ่านไปแล้วก็ลืมไปด้วย อ่านไปด้วยลืมไปด้วยแบบเนี้ยนะคะ พี่จะได้ช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นนะ ก็หลักๆวิธีแก้ปัญหาง่ายมาก สติก่อน แล้วดูซิว่าตอนนี้เรากำลังจะอ่านเพื่อตอบคำถามอะไร นะคะ อ่ะก็ให้เทคนิคกันสั้นๆตามนี้นะ ช่วยให้น้องๆทำข้อสอบได้ไวขึ้น แล้วก็หาคำตอบได้แม่นขึ้นแน่นอนค่ะ สำเร็จสำเร็จทุกๆคนนะคะ